สวัสดีครับพี่น้องครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วนะครับมื้อนี้ก็อยู่ในรายการบ่าวคูพาเลาะเหมือนเดิมเช่นเคยครับ มื้อนี้บ่าวคูพามาเลาะทางอำเภอโขงเจียมครับ ในโซนตำบล นาโพกลางนะครับมื้อนี้ ว่าจะพา ทุกท่าน นะครับได้ออกไปเที่ยวไปชม นะครับจุดมุ่งหมายปลายทางมื้อนี้นะครับอยู่ที่ ผาชะนะได นะครับผาชะนะได แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ ต้องเบิ่งเวลานะครับเบิ่งเวลาว่าเราจะสามารถเข้าไปได้ช่วงใดนะครับคลิปนี้อาจจะมีหลายตอนนะครับอาจจะมีหลายตอน แต่ว่า ในตอนนี้ก็ ถึงใกล้จะถึงนะครับบ้านนาโพกลางแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งนะครับ บ่าวคูได้แวะ นะครับแวะชมวิว ถ่ายภาพเก็บภาพนะครับโดยปกติแล้วนะครับถ้าเราเบิ่งด้วยสายตาเปล่าๆแถวๆนี้จะสวยงามแรงนะครับเพราะว่ามันเป็นที่สูง สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ นะครับ หลังจากเก็บภาพ วิวทิวทัศน์เรียบร้อยแล้ว ก็ออกเดินทางต่อนะครับ เพื่อไป ยังผาชะนะได แต่ปรากฏว่า นะครับพอบ่าวคูไปฮอดเพิ่นยังบ่ทันเปิดนะครับก็พอเลยได้ เสิร์ชหาว่าแถวๆผาชะนะได หม้องใดมีที่เที่ยวแหน่ก็เลยเห็น เมื่อกี้ครับเห็นป้ายว่าภูอานนท์ ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะไปแวะภูอานนท์ก่อน รอเวลา เปิดให้ขึ้นไปผาชะนะไดการขึ้นผาชะนะไดเพิ่นก็ขึ้นเป็นเวล่ำเวลานะครับ การไปการมาก็ต้องศึกษาเวลาอย่างบ่าวคูบ่รู้มาก่อนนะครับไปฮอดปึ๊บเพิ่นบ่ทันเปิดให้ขึ้น ก็เลยจำเป็นต้องหาหม้องเที่ยวก่อนครับ เที่ยว จะไปขึ้นผาชะนะไดก็ประมาณบ่ายโมง ตอนนี้บ่าวคู นะครับกำลังไปภูอานนท์ นะครับภูอานนท์ เส้นทางก็เป็นเส้นทางถนนคอนกรีต ตรงดีแน่หม้องบางหม้องก็ขรุขระแน่นะครับก็ตามสภาพ การเดินทางไปเที่ยวในทริปมื้อนี้นะครับก็ไปพร้อมกันกับ บ่าวไทบ้านนะครับเห็นแต่หลังไวๆพู้นน่ะเสื้อดำๆข้างหน้าพู้น บ่าวคูขี่รถนำก้นครับ เพิ่นน่ะเป็นสายบิดนะครับ สายแว้น ไปนี่ได้จอดท่าผมตลอดเพราะว่ารถผมมันรถมอไซค์อีห้างเนาะ เพิ่นก็บิดเอาบิดเอาแล้วรถเพิ่นใหม่นะครับนี่ก็เข้าเขต วัดภูอานนท์นะครับเมื่อกี้ก็เห็นเป็นองค์ท้าวภูเวสสุวรรณนะครับคอยต้อนรับ นักท่องเที่ยวสายบุญนะครับตรงข้างหน้าก็จะเป็นป้ายนะครับป้ายบอกทาง ถือว่าการเข้าไป ในเขตภูอานนท์นี่จะถือว่าถนนก็ถือว่าใช้ได้ครับเป็นทางคอนกรีต ทางคอนกรีต จนถึงตัววัดนะครับน่าจะถึงตัววัด ทางก็รวมๆประมาณ2กิโล น่าจะได้ครับ2กิโล แต่สิ่งที่บ่าวคูมักก็คือมันเป็นธรรมชาตินี่แหละสิ่งที่บ่าวคูมัก มักธรรมชาติมักวิวสูงๆต้นไม้หลายๆแบบนี้มักแรงครับ แต่พอปันย้านความสูงแต่ว่ามักวิวที่สูงแต่ว่าย้านความสูงครับ ใกล้จะถึงแล้วครับอีก บ่นานนะครับ นี่แหละครับ บ่าวไทบ้านขับมอไซค์ออกหน้าเลย นี่เพิ่นชะลอท่าเลยครับเพิ่นว่าขับช้า บ่าวคูเก็บภาพ นะครับเก็บภาพเก็บ วิวสวยๆนะครับ เห็นบ่ครับตรงนั้นสะพานนะครับสะพานข้ามภูเขาสะพานข้ามภูเขา เดี๋ยวบ่าวคูจะพาไปเบิ่งว่ามันเป็นสะพานแบบใดเดี๋ยวพาไปครับตอนนี้ก็ถึงวัดเพิ่นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหาหม้องจอดรถ แล้วก็พาย่างเลาะเบิ่งว่าด้านในจะมีหยังแหน่ ไปครับพี่น้อง พอได้ที่จอดรถแล้วนะครับบ่าวคูก็ย่างไปขออนุญาตนะครับเจ้าของสถานที่เพิ่น นะครับ กะมื้อนี้ที่บ่าวคูไปก็มีญาติโยมมาหลายครับเพิ่น เหมือนว่าเพิ่นจะมีงานบุญครับมีงานบุญเกี่ยวกับการก่อสร้างศาลา นะครับอยู่ข้างหน้านี่เพิ่นจะมีการให้ทำบุญนะครับบูชา กระเบื้องนะครับตามกำลังศรัทธา และตรงนี้เป็นสถูปนะครับเป็นสถูปภูอานนท์ ผมก็บ่ได้อ่านรายละเอียดประวัตินะครับน่าจะเป็นพระธาตุนะ พระธาตุอาจจะมี สารีริกธาตุของพระอานนท์ นะครับ บ่าวคูก็บ่เห็นว่า ประวัติเพิ่นอยู่ตรงใดแล้วก็บ่ได้ถาม เจ้าของสถานที่เพิ่นเนาะเพิ่นยากอยู่ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่บ่าวคูสงสัยแรงเนี่ยบ่าวคูเดินมาเห็นบ่ครับขาวๆด้านหน้านะ บ่แม่นตัวสถูปเด้ครับ นี่ขาวๆตรงนี้บ่รู้ว่าเพิ่นปั้นขึ้นเพื่อเป็นกุศโลบายอิหยังนะครับ โดยปกติแล้ว เพิ่นบ่ให้ข้ามไปหรือว่าต้องเหยียบหลัง หรือว่าต้องมีเรื่องราวของแขกตัวนี้ก็เป็นได้นะครับ บ่าวภูก็ บ่จักประวัติคือกันนะครับ พลาดแรงนะครับ โดยปกติแล้วการไปเที่ยวสถานที่เพิ่นจะมีประวัติเขียนไว้นะครับ ตรงนี้บ่าวภูหาบ่เห็นนะครับ เพิ่นอาจจะเฮ็ดไว้แต่บ่าวภูหาบ่เห็น แต่ด้านบนลมพัดเย็นเย็นครับ ลมพัดเย็นดีแรง เบิ่งจากลมพัดธงนะครับปลิวไสวนะครับ ตรงนี้คืออยู่เทิงยอดภูนะครับ ก็บ่ทันสูง เป็นภูยังภูต่ำๆอยู่ เหมือนประมาณกลางๆนั่นแหละครับ สะพานที่เดี๋ยวบ่าวภูจะพาไปเบิ่ง เห็นอยู่ไกลๆพู้น ตอนนี้บ่าวภูกำลังจะพาย่างไปเบิ่งสะพานข้ามภูเขาครับ เป็นสะพานเล็กๆ แต่ก็ รถยนต์มีฮอยรถยนต์สามารถแล่นข้ามได้นะครับ อยู่ไกลๆพู้นบ่าวไทบ้านเพิ่นไปก่อนแล้ว บ่าวภูมานำก้นมานำทีหลัง นี่แหละครับสะพานที่เห็นอยู่ไกลๆนะครับ เป็นสะพานข้ามภูเขา ข้างล่างจะเป็นเหมือนแอ่งน้ำเหมือนร่องภูเขา สูงครับ ลมพัดแรงบ่าวภูบ่ได้ย่างไปสุดเด้อครับ ย่างมาเก็บภาพให้เบิ่ง เพราะว่ายังสถานที่อีกหลายสถานที่ที่บ่าวภูต้องพาไปเบิ่งอยู่ในคลิปนี้นะครับ ต้องได้มาเห็นโดยตาเจ้าของ จะเกิดความอลังการอยู่ในจิตใจครับ ไปมื้อนี้บ่เสียเที่ยว ว่าตั้งใจจะมาผาชะนะได แต่เพิ่นบ่ทันให้เข้าก็หาทางแวะ แต่ก็ประทับใจแรงครับได้ขึ้นภู พอใจหลายบ่าวภู และในส่วนนี้ก็เป็นส่วนของโซนสัตว์เลี้ยงนะครับ
ตัวผู้ตัวเดียว
มีทั้งนกกระจอกเทศ มีทั้งกระต่าย แล้วก็มีทั้งนกยูง
อยู่บ่
เพิ่นต้องใช้กรงล้อมไว้ครับ
ดูมันยังบ่ได้มา
น่าจะเป็นเพิ่นซื้อมาหรือบางทีก็อาจจะเป็นญาติโยมมาถวาย ตรงนี้เป็นป้ายบอกนะครับ ด้านบนจะเป็นพระเจ้าใหญ่ภูอานนท์ แล้วก็จะเป็นถ้ำพระอานนท์อยู่ด้านบนนะครับ ตรงนี้เป็นทางขึ้นครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางขึ้นภูเขานะครับนี่ ขึ้นภูเขา ยังขึ้นไปอีกประมาณ2ชั้นครับ 2ชั้นถึงจะถึงหลังเขา ก็จะเก็บภาพไปเรื่อยๆครับ สำหรับผู้ที่บ่เคยมา เบิ่งคลิปนี้ก็ถือว่าได้มาเลาะมาเที่ยวนำกันครับ เดินทางต่อครับ ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ตามที่บ่าวครูสังเกตนะครับ ตรงนี้ทางวัดเพิ่นก็ได้สร้างต่อเติมนะครับ พร้อมกับประดับประดา ตรงนี้เป็นถ้ำนะครับ ถ้ำเพิ่นให้ชื่อว่าถ้ำพระอานนท์นะครับ มีทางเดินอีกนะครับ มีทางเดินริมถ้ำนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นสระน้ำ โดยมีปู่พญานาค ผมบ่มั่นใจว่าองค์ปู่ชื่อหยังนะครับ บ่เห็นชื่อเพิ่น เพิ่นเฮ็ดเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ขึ้นบันไดไปอีกครับ นี่นักท่องเที่ยวน้อยๆเพิ่นก็ไปเที่ยวคือกันเด้ครับนี่ เพิ่นขึ้นไปจนฮอดสุดเทิงแล้ว จนได้ลงมา แต่ทีมบ่าวครูกำลังขึ้นไปครับ การขึ้นไปด้านบนนะครับ บางหม่องก็จะเป็นบันไดที่ทางวัดเพิ่นสร้างขึ้น บางหม่องก็จะเป็นโขดหิน ขึ้นไปนำ สังเกตไปนำครับ สังเกตเบิ่งครับ ตอนนี้เรากำลังขึ้นภูเลยครับ เหมือนปีนหน้าผา สูงอยู่ครับ แต่ยังสูงกว่านี้อีก นี่เพิ่งครึ่งทางครับ เพิ่งครึ่งทาง ขึ้นไปเรื่อยๆครับ มีราวบันไดให้จับ เมื่อยก็พักนะครับ สาวลาว ไผเมื่อยก็สาวลาว สาวขึ้นสาวลงครับ เมื่อยก็นั่งบันไดได้ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งรอยพระพุทธบาท ภูอานนท์ ข้างหน้าที่เห็นเป็นเสาตั้งตระการน่ะ เพิ่นเอิ้นว่าเสาอโศก ในสมัยก่อนพระเจ้าอโศกมหาราชไปสู้เอาเมืองใดได้เพิ่นก็จะสร้างเสาอันนี้ไว้เป็นหลักศิลาจารึกว่าเขตนี้เขตข้อยว่าซั้น
ไปทางไหน ตัวนั้นพระเจ้าใหญ่ไปนี่ก่อน
นะครับ เสาอโศก นี่แหละครับ
พระพุทธบาทภูอานนท์
พระพุทธบาทภูอานนท์ เดี๋ยวพาย่างเข้าไปเบิ่งครับ มีทางย่างเข้าไปคือคลองหนูนี่
หึ
<laughs> เพิ่นก็ยังเฮ็ดให้เป็นแบบธรรมชาติ บ่ได้ทำความสะอาด หรือว่าบ่ได้ทาปูน เทปูนนะครับ การย่างอาจจะขรุขระแหน่นะครับ ก็ดีแล้วครับ ให้มันเป็นธรรมชาติแบบนี้แหละ ใกล้จะฮอดแล้วครับ ตรงนี้อยู่หน้าผานะครับ รอยพระพุทธบาทนี่อยู่ตรงหน้าผาเพิ่นสร้างศาลาครอบไว้ ก็ขอเลขขอเบอร์อยู่เดะล่ะครับ ตอนบ่าวครูไปเนี่ย
บ่มีเหรียญ
แต่ว่ากลับมาบ่ฝันหยัง นี่แหละครับ
บนหน้าผาเลย
สวยงามอยู่หน้าผานะครับเนี่ย แต่มองจากกล้องมันก็อาจจะบ่สูงบ่เป็นตาย้านปานใดแต่ว่าไปฮอดสถานที่จริงนี่โอ้ยเสียว เสียวแวบแวบ นะครับบ่าวครูนี่เป็นคนที่แปลก มักภูเขาแต่ว่าบ่มักความสูง ครับหลังออกจาก
เสานี้เรียกว่าเสาอโศก
รอยพระพุทธบาทเสร็จนะครับก็เดินกลับมาทางเก่านะครับ
เป็นสัญลักษณ์ของพระเจ้าอโศกมหาราช
มาย่างอ้อมเสาอโศกนี่แหละครับ เพื่อจะไป
สมัยก่อน
บูชากราบไหว้พระเจ้าใหญ่ภูอานนท์ครับ
ก็จะเหมือนกับผู้ชนะ 10ทิศ ชนะไปทุกทิศทุกทาง
ก็ย่างไปอีกก็ เกือบ 500-600 เมตรครับ
ไปชนะอยู่เมืองใดก็ต้องสร้างเสานี่ขึ้น
อยู่หลังภูเลยครับ อยู่หลังภูข้างบนน่ะจะมี เพิ่นกำลังก่อสร้างศาลา ตรงนี้น่าจะเป็น กุฏิ สำหรับพระปฏิบัติ
นักท่องเที่ยวก็กำลังมีครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่รอขึ้นผาชนะได ไผสิมาเที่ยวผาชนะได วางเวลาให้ถูกเด้อครับ เพิ่นเปิดขึ้น2รอบ รอบ7โมงกับรอบบ่ายโมง
เป็นคนเด้อ บ่รอดดอก <laughs> หันไป
ศาลาหลังใหญ่
เอาเดินไปอีกจักหน่อยนะครับก็ใกล้จะถึง พระเจ้าใหญ่ภูอานนท์นะครับ เป็นพระพุทธรูปสีดำนะครับ อยู่เทิง หลังภูอานนท์เลยนะครับ ใจกลางภูอานนท์ สำหรับทริปนี้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรก ถือว่า EP 1นะครับ เดี๋ยวพอกันกับคลิปต่อไปครับผาชนะไดได้ขึ้นแน่นอนครับ สวัสดีครับ